ໂດຍ ສະບາຍດີ
ບັງเท่าไหร่เนาะข้าวหลามเนี่ย
ມັດໜຶ່ງ 25,000 ນະ ໂດຍ
25,000 สดๆใหม่ๆบ่
ແມ່ນ
ข้าวหลามมันเผาเนี่ยของแซ่บมันเผาเหี่ยวเนาะ
<laughs>
มันเผาตากแดด
เอามา
เอกลักษณ์ของงานเนาะมันเผาข้าวหลามปิ้งโซนร้านอาหารเด้อพี่น้อง มีขายข้าวเปียกขายเฟอขายปลานิ่นเผาหรือว่าปลานิ่นปิ้งอ๋อสีงามคักขนาดพี่น้องเลย ยามแลงเนาะ ตะเวนตกดินเป็นสีส้ม สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่งานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบอง หรือว่างานธาตุเมืองเก่าประจำปีพ.ศ. 2567 หรือว่าค.ศ. 2025 เนาะ มื้อนี้เป็น วันที่ 3 ของงานเนาะเพิ่นเปิดงานมาแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ส่วนว่างานทางการแม่นจัด วันที่ 10 หา 12เนาะ โอ้ปีนี้รู้สึกว่า ร้านค้า เครื่องขายบ่หลายคือปีกายเนาะพี่น้อง ปกติ ส่ำนี้พ่อค้าแม่ค้าเนาะร้านข้าวหลามปิ้งไก่จะเต็มแล้ว แต่มื้อนี้ยัง บ่เห็นจักร้านเลย มื้อนี้เป็นวันที่ 7แล้วพี่น้องวันที่ 7 กุมภาพันธ์เนาะมื้อสุดท้ายแม่นวันที่ 12เป็นงานใหญ่ของพี่น้องชาวแขวงคำม่วนเนาะ หรือว่าบางคนก็เอิ้นว่าบุญเดือน 3เนาะเพิ่นจัดขึ้นทุกๆเดือน 3 เพ็ญของทุกๆปี หรือว่าเดือนกุมภาเนาะ โอ้ร้านข้าวหลามปิ้งไก่หากเห็น 2-3 ร้านหนึ่งเนาะข้างหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ภายในงานก็จะมีการวางแสดงสินค้าเนาะ ชนิดต่างๆหลากหลายพี่น้องข้าวหลามปิ้งไก่เริ่มมีแล้ว สบายดีไหมครับ
ໂດຍ ສະບາຍດີ
บังเท่าไหร่เนาะข้าวหลามเนี่ย
ມັດໜຶ່ງ 25,000 ນະ ໂດຍ
25,000 สดๆใหม่ๆบ่
ແມ່ນ
เผาได้จากมื้อแล้ว
ເຜົາມື້ນີ້
เผามื้อนี้
ເຜົາຕອນເຊົ້າ ມາຂາຍຕອນແລງ
โอ้สบายดีครูบา ถามก่อนได้เผาได้จากมื้อละ บาง25เนาะเอาประมาณ3บาง25เนี่ย
ແມ່ນ ຫາກໍມາ
ข้า
ກຳກໍ ມີ
วกำมีบ่
ໂດຍ ຈະໄດ້ ເຂົ້າກຳ
อยากได้ข้าวกำ
ນີ້ເຂົ້າກຳ ເຂົ້າກຳສອງ ເຂົ້າຂາວໜຶ່ງ
ข้าวกำ2ข้าวขาว1 อ๋อส่งเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บแซ่บ ทับเลยบ่ทับให้ก็ได้
บริบูรณ์ดิ
บ่ฮับประกันว่าสิทับจะซีมนะ
<laughs> รับประกันบ่
แม่นฮับประกันว่าบ่บูด
โอเคโอเคมาจัดให้
ทับเลยบ่
บ่ทับเลย
ทับเองเนาะ
บ่ไปทับเอง
ปากมันละจะแก้วเด้อยามันทึกฝุ่นอหย่างหั้นนะเฮาบ่ได้อัดมัน
อ่ะอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นเนี่ย โดย มามื้อแรกบ่
แม่นค่ะก็มายังบ่มี
คือเงียบเหงาแท้ปีนี้เป็นอะไรนี่
จัก
ปกติช่วงนี้คนเต็มแล้วได
เพิ่นบ่ให้ขายเด้
เออ โซนนั้นบ่ให้ขายบ่
เฮ็ด โซนนี่แหละเพิ่นบ่ให้ขาย
เป็นหยัง
บ่ฮู้นะเพิ่นคือกัน
มันเป็นระเบียบบ่หรือว่าจังได
แม่น
เสพาะเฮ็ดหัวกันไว้เนาะ
แม่นมาขอนั่งน้ำกระเจ้าซ้ำ
รู้สึกว่าเงียบเหงานะปีนี้นะจักแบบใด
ได้50ในกระเป๋า ใจเด้อมา
มาเดียวบ่นี่
โดย
ข้าวหลามปากดงบ่
แม่นแหละ
โอ้บ้านข้าวหลามดัง ข้าวหลามมันเผานี่ของแซ่บประจำงาน ไข่นึ่งก็มีไข่ลูก สัตว์มันเผาบ่ครูบา มันเผาเหี่ยวเนาะ
มันเผาตากแดด
มันเผาตากแดดอ๋อแห้งเหี่ยวแห้งหวานแล้ว มาอุดหนุนซอยน้องสาว
เอามัดหนึ่งบ่
เอามันนึง
โดย
โอ้เห็นเพิ่นขายตลอดอยู่
เห็นอยู่
อันนี้ฮะน้องหยัง
น้องต้องน้อย
น้องน้อย
ต้องน้อย
ต้องน้อย
โดย
ขายข้าวหลามมันเผาเนาะ เอาอุดหนุนเพิ่นได้ฮ้านแรก ฮ้านแรกในงานนี่ สามแยกข้าวหลามมันเผาเนาะ เริ่มมีแล้วมีทางบางใหญ่บางน้อย สามบาง25สตอเบอรี่ ครับเท่าไหร่ฮะ ครับ20,000ตัวน้อย20เนาะ อันนี้บ่ 20,000มาเด้อฟังไทยบ่ นะอันนึง เอาใส่ของนี่ก็ได้ใส่ของไอ้ก็ได้ สามแยกข้าวหลามมันเผาบ่เนี่ย ก็เป็นแต่แซ่บ มีทางข้าวหลามข้าวกำข้าวขาว สามบาง25บ่
โดย
โอ้ขายคือกันเนาะมื้อหน้าเด้ออุดหนุนทางหน้าแล้วมื้อนี้ นี่มันเผาเป็นกองเป็นกองนี่ สุดยอดของแซ่บบ้านเฮาเนาะ มันเผาขั่วมี เต็ม
บอสอยู่กับจำไม่ได้รู้ เอามา
เอกลักษณ์ของงานเนาะมันเผาข้าวหลามปิ้งไก่เนาะ ໝາກຖົ່ວດິນຕົ້ມ
ขายต่อไปเลยไป
อ๋อบางใหญ่ขนาดบางเท่าไหร่บางใหญ่แม่
ซื้อมั่มซอยบ่
บาง 50โอ้สบายดีแม่
เด้อสบายดี
เจออยู่งานท่าเนาะ
แม่น บ่ได้กระลามื้อนี้สุกแล้วนะขายมั่ม
สุกแล้วบ่มัมนี่ อันเท่าไหร่สุกอ่ะ
อัน20,000
อัน20,000โอ้คักแล้วแบบนี้เนาะ
40 บาทอันบางใหญ่มีมั่มมีข้าวเหนียวนอน
มัมสุกมัมดิบมีหมดเนาะ สุดยอดมีข้าวเหนียวให้พร้อมบ่
แม่น
โอ้ ข้าวเหนียวได้ขายเท่าไหร่
เออ10,000 20,000ก็ได้
เอาข้าวเหนียวให้เขาใน10,000
เออ
เดี๋ยวสิเอามั่มนี่อันนึง
เฮ็ดเองได้
พอดีหิวข้าวนี่
ซอยก็ขนาดใหญ่เลยคนน่ะ40ก็ได้
มื้อหน้าแม่มื้อหน้ามื้อนี้เขาอุดหนุนร้านนั่งหน้าแล้วเนาะยังสิมาหลายมื้ออยู่ มั่มเป็นแต่แซ่บเลย ตัวนี้ตัวซุปตัวนี้
เดี๋ยวให้
พอได้ขายอยู่บ่
บ่ได้ขาย
ตลาดนัดเจ้าก็ตลาดนัดก็ไปอยู่บ่
หาก็ลงมื้อนี้ ไปเลย
ยังไปอยู่เนาะ
เสียดายเพิ่นพักผ่อนนี่
โดยอ่ะมันมาได้ไหมเด้อ
เออขอบใจเฮงๆ
มันเผาก็มีเนี่ย โซนนี้เป็นโซนร้านอาหารเด้อพี่น้อง มีขายข้าวเปียกขายเฟอขายปลานิ่นเผาหรือว่าปลานิ่นปิ้งขายตำมังฮงตำมักทั่วเนาะ ตอนนี้บรรยากาศตอนแรกตะเวนใกล้สิตกดินแล้วเนาะ
ทำได้เด้อ
โอ้ยโดยมื้อหน้าก่อน <laughs> มื้อนี้มาเลาะก็ซื้อมานี่ ปลานิ่นเผามันจะแซ่บ นอกจากมีการวางแสดงสินค้ามีการครบงานต่างๆแล้วยังมีการแข่งขันกีฬาพร้อมได้เนาะพี่น้อง มีแข่งขันบานส่งวอลเลย์หรือว่าวอลเลย์บอล มีกระต๊อหรือว่าเซปักตะกร้อ ล่ะก็มี การแข่งขันเตะบานหรือว่าฟุตบอลเนาะ อันนี้เป็นเดินเตะบานพี่น้องเลย อยู่ภายในงานยังมีวงดนตรีมาครบงานได้ มีสองประมาณสองวงเนาะ บรรยากาศเป็นตาเลาะเลยพี่น้องมื้อนี้อากาศก็บ่ร้อนเนาะมีลมหนาวได้มื้อนี้ อีกประมาณ 2-3 มื้อคนน่าจะหลายกว่าเก่าเนาะ มื้อนี้คนยังบ่หลายพอปานใดเทื่อ โดยเฉพาะวันที่ 11 12 นี่ คนนี่เบียดกันไป พี่น้องมาแต่เขตนอกนี่ในเมืองแน่เนาะ
เด้อคุณศีลคุณธรรมปกครองเนาะก็ขอให้มีสติ
โซนนี้ก็เป็นโซนหันขายเสื้อผ้าขายเครื่องนุ่งเนาะ
ระมัดระวังในการเดินทางเนาะ มีสติระมัดระวังในการเดินทาง
ขายส่งขายเสื้อ
ไปมาขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้จูนได้ก็ให้จูน จูนยังจูนยานพาหนะเพิ่นว่า เวลาจูนยานพาหนะ
โซนทางฟาก กำแพงพระธาตุนี่เพิ่นน่าจะบ่ให้ขายเครื่องบ่หรือว่าจังใดเนาะเพิ่นกั้นไว้
เบิ่ง เช็คช่วงล่างรถให้ดีเนาะเพิ่นว่าจูน
สีงามขนาดพี่น้องเลย
เช็คช่วงล่างให้ดีเนาะเพื่อว่าจูนรถ
พระธาตุศรีโคตรบองยามแลง
การเดินทางไปต้องเช็คช่วงล่างรถยานพาหนะดีบ่เนาะ
ตัวสีงามไปเลยพี่น้อง
ไปมาหาสู่ขึ้นเหนือลงใต้
เหมาะสมแก่การถ่ายรูปตอนแรกเนาะ
บ่ให้ประมาทในการเดินทางฉะนั้นการเดินทางของเราก็จะปลอดเข้ามา
เพิ่นปรับปรุงเดินพระธาตุใหม่
ของ
เฮ็ดกำแพงใหม่แล้วก็ปูหญ้า
พ่อ ฟองเนาะสีสมศักดิ์เอาฟองสีสมศักดิ์มาแต่เมือง สาธุ ได้รับแล้วขอให้ เป็นบุญเป็นกุศลเด้อนะเป็นบุญเป็นทานเป็นพลปัจจัยคำชูอยู่ในให้อยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแค่ประการใดคนที่จะมาปกป้องคุ้มครองให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนนะเด้อนะสาธุ อนุโมทนาสาธุ
บ่อนนี้จะเป็นทางสี่แยกเนาะทางหน้านี่ก็เป็นทางออกเด้อพี่น้องเนาะ
บุญชูบุญชูน้ำส่งอานิสงส์ส่งให้มัน
ทางหน้านี่เป็นทางไปทางบริเวณท่าเรือ
โบ กับลูกกับหลานกับบ้านกับเมืองเด้อกินก็ได้ก็ประกอบ
ทางเมืองซุ้มเนาะ อันนี้เป็นประตูทางเข้าองค์พระธาตุ
แล้ว คุณกินคุณนำปกป้อง
เพิ่นประดับประดาด้วยดอกไฟแสงสีเนาะสวยสดงดงามนะ
เจริญเจริญกินเจริญในธรรมเจริญในหน้าที่เจริญในการงานทุกประการเด้อสาธุ 50 50,000 กีบนั่นแหละเนาะ สาธุอนุโมทนาเด้อขอให้เป็นบุญเป็นกุศลกินทานตอบประกอบในทางคำแล้วให้มีแต่คุณกินคุณนอนปกป้องคุ้มครองอยู่ดี
หลายคนมักมาเซลฟี่มาถ่ายรูปอยู่บนนี้เนาะเพราะว่ามันงาม
เด้ออายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อสาธุ
เริ่มมีแขกนักท่องเที่ยว โดยสบายดี ฟ้าแสงงามขนาดพี่น้องเลยพวก แสงยามแรงเป็นสีส้ม โอ้งามมาเลย สะท้อนใส่องค์พระธาตุเนาะ งามคักงามแน่ โอ้สีงามคักขนาดพี่น้องเลย ยามแรงเนาะ ตะเวนตกดินเป็นสีส้ม ภายในเดินพระธาตุเพิ่นปรับปรุงใหม่ปูคอนกรีตแล้วก็ปลูกหญ้าใหม่เนาะนี่ นี่เป็นรูปหงส์ ยามกลางคืนเพิ่นก็สิไต่ดอกไฟเนาะ เพิ่นเฮ็ดประดับประดา อยู่ในเดินพระธาตุ งามแฮงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นเปิดไฟแล้วพี่น้อง บ่าวสอนมายืนอยู่ บึดเดียวเพิ่นก็เปิดไฟงาม สุดยอดเลย บรรยากาศอ้อมรอบองค์พระธาตุภายในกรมเรียนเพิ่นก็ ติดตั้งดอกไฟประดับประดาเนาะสวยงาม งามแฮงเด้พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่คักอีหลี เข้ากับบรรยากาศเนาะ ขึ้นไปเบิ่งโซนด้านเทิงองค์พระธาตุก่อนพี่น้อง อยู่ข้างเทิงก็จะมีพี่น้องแขก จากทั้งภายในและต่างประเทศเนาะเพิ่นขึ้นไปสักการะบูชาองค์พระธาตุ เนาะหรือว่าพระธาตุศรีโคตรบองหรือว่าพระธาตุเมืองเก่าเป็นพระธาตุที่ เป็นมิ่งขวัญของพี่น้องชาวแขวงคำม่วนเนาะเว้าเฉพาะ เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ของแขวงคำม่วนก็ว่าแม่น งามอะไร อันนี้เกวียนเพิ่นเอามาโซ่เนาะอยู่ในงาน จะมีมะกล้วยมะพร้าวเนาะ มะพร้าวอ่อนมะกล้วยดิบ ผู้ใดที่จะขึ้นไปเทิงพระธาตุไปสักการะบูชาเนาะโดยเฉพาะผู้หญิง ตามระเบียบแล้วเพิ่นให้นุ่งสิ้นขึ้นเมื่อเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้นุ่งส่งหรือว่ากระโปรง
ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ใครที่จะขึ้นมาด้านเทิงเนาะเพิ่นให้ปลดเกิบเด้อพี่น้อง เพื่อรักษาความสะอาดและก็ความจบงามเนาะ นี่บรรยากาศด้านเทิงองค์พระธาตุศรีโคตรบอง งามอะไร
เจริญพรเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคน เดินทางมาได้ฮอด มาไกลๆไกลๆมาอนุโมทนา กระเบื้อง
บรรยากาศทางด้านลมมาเนี่ย
อยู่ลานพระธาตุลานพระเจดีย์ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่โยมเอื้อยโยมน ຜູ້ທີ່ຍ່າງກາຍໄປກາຍມາ ໄດ້ຍິນສຽງຄູບາໂຄສະນາປະຊາສຳພັນ ກໍຂໍເອົາ
ໂອ້ ເພິ່ນເຮັດຮົ້ວໃໝ່ພີ່ນ້ອງນີ້
ບູລະນະປົວແປງ ຫຼືວ່າ
ເພິ່ນບູລະນະຖືວ່າສວຍງາມກວ່າເກົ່າເນາະ.
ຄືຕໍ່ໜ້າງານພະທາດເຈດີສີໂຄດຕະບອງນີ້ ສະນັ້ນຍາດໂຍມ
ພະທາດສີໂຄດຕະບອງຈະຕິດຢູ່ແຄມຂອງເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕິດກັບຈັງຫວັດນະຄອນພະນົມ ກົງກັນຂ້າມ ບໍ່ແມ່ນຕິດ.
ມີແຕ່120,000 ກີບ
ຕາເວັນຕົກດິນຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງນັ້ນເປັນຝັ່ງອຳເພີເມືອງນະຄອນພະນົມ.
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ
ໂອ້ ຜູ້ຄົນເລີ່ມຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ
วัฒโยสุขี
ມີທັງຜູ້ເຂົ້າຜູ້ອອກເນາະ.
วิวัฒนาสีสานิจังวุฒาปัญญาจิโน จัตตาโร บกจกจะลงจากเทือจากเมื่อจากยาม ให้ได้เป็นเจ้าเงินเจ้าคำทั้งชาตินี้ชาติหน้า มีทางนั่งกินนั่งทานเด้อ
ອີກ 2-3 ມື້ຄົນແຮ່ງຊິຫຼາຍກວ່າເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ມີເດີ ອະນຸໂມທະນາສາ
ປະມານວັນທີ 10 ຫາ 12 ຊິມີກິດຈະກຳຫຼາຍຢ່າງເນາະ ມີການເສັງຕີກອງຈິງກອງແຕ້ ມີການປະກວດຂັບລຳ ສິລະປະວັນນະຄະດີ ມີການສະແດງໝໍລຳເລື່ອງພ້ອມໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເປັນປະຕູໂຂງທາງອອກທາງດ້ານທິດໃຕ້ ທາງບ້ານນັ້ນມ່ວງສຸມເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง
ປະຕູທາງເຂົ້າຈະມີຢູ່ສາມດ້ານ
ธรรมาวัฑฒันติ อายุ
ທາງໜ້າແລ້ວກໍທາງຂ້າງສອງຂ້າງ.
ສາທຸ ອະນຸໂມທະນາເດີ.
ປະຕູທາງເຂົ້າກໍຊິມີອັນເພິ່ນຂາຍດອກໄມ້ທູບທຽນເນາະ ໃຫ້ຜູ້ຄົນເອົາໄປສັກກາລະບູຊາ ຫຼືວ່າເຊົ່າສິ້ນເນາະ. ເອົ້າ ຍັງບໍ່ເມືອວະ?
ຍັງ ຍັງ.
ຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ສະໄລເດີນະ?
ຂຶ້ນແລ້ວ.
ຂຶ້ນແລ້ວ ສະໄລເດີເນາະ ໂຊນບ່ອນຫຼິ້ນຂອງເດັກນ້ອຍລູກຫຼານ. ນີ້ກໍເປັນຄລິບພາບບັນຍາກາດເນາະ ງານບຸນນະມັດສະການພະທາດສີໂຄດຕະບອງ ປະຈຳປີ 2567 ເນາະ ທາງລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປ່ຽນເປັນ 2568 ເທື່ອ ຫຼືວ່າ ຄ.ສ. 2025. ຜູ້ຄົນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາເລາະມາທ່ຽວຫຼາຍເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງ ອີກ 3-4 ມື້ເນາະ. ມາຮອດນີ້ບ່າວສອນຈະຂໍປິດຄລິບນີ້ໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວສອນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.
ຜູ້ໃດມີຄູ່ດີໃຈນຳເດີ້ ຜູ້ໃດບໍ່ມີຄູ່.